หว่างเวลารอนะครับ
อืม
ได้มีแบบประเมินอยู่ในมือนะครับ ช่วยกรุณา ด้วยนะครับในการที่จะกรอกแบบประเมินต่างๆด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ทราบด้วยว่ามีอะไรที่จะต้องดำเนินการปรับปรุง
อืม
ในคราวหน้าไหมครับ
อ้าวมาแล้ว โอ้โหภาพนี้สวยเนี่ยจับมือกันด้วย
อ่าใช่ไหม
อ่า อ่าละอ่ะ
คนพาเข้ากรมคนนี้อาจารย์เกต
ฮะ
อาจารย์เกต
อ่ากราบสวัสดีนะคะท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะคะท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ประกอบการนะคะดิฉันญาศิณี กำปั่นทองนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท ทูเทาซัน Progress นะคะแล้วก็สุวรรณภูมิสแตมป์คอนกรีตจำกัด
เป็นไงกรรมการเป็นไง
ขออนุญาตพูดเป็นไม่ทางการนะคะวันนี้เพราะว่าถ้าทางการเนี่ยไม่ถนัดแล้วเดี๋ยวจะไม่ให้ทานข้าวกันนะคะ
เป็นไง
ก็คืออ่าเริ่มต้นจากความเป็นมาของบริษัท
นี่อ่ะโชว์หน่อย
นี่ไงนี่ไงดูรูป
ถ้าพักกลางวันนี้เห็นผู้หญิงหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ก็คือถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทของเรานะคะ
อาจินโชว์ช่วย
ความเป็นมาก็คืออ่าเราเริ่มจาก ทูเทาซัน Progress เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตอ่าเป็น โอ อี เอ็ม นะคะอะไหล่ยางตามสั่งทุกประเภทนะคะแล้วก็บูชจอยต่างๆรวมไปถึงตัวเครื่องจักรอุตสาหกรรมลายข้าวโพดหวานนะคะ
อ่า
ทั้งหมดตัวนี้ก็คือเริ่มต้นมานานแล้วนะคะแต่ตัวผู้ก่อตั้งของเราเนี่ยนะคะหรือคุณแหม่มเขามีความ ต้องการที่จะขยายธุรกิจตัวเองแต่คราวนี้เราจะมองหาธุรกิจอะไรที่ที่เอื้อกับงานที่เราทำอยู่ก็คือเกี่ยวกับยางใช่ไหมคะตัวนี้เราก็เลยเมื่อสิบปีก่อนเนี่ย ตัวงานสแตมป์คอนกรีตเนี่ยหรือปัจจุบันก็ตามบางท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ ก็ตัวสแตมป์คอนกรีตจริงๆแล้วคือการสร้างลายลงบนพื้นพื้นคอนกรีตให้นึกสภาพถึงพื้นถนนธรรมดาหน้าบ้านโรงรถเราเนี่ยนะคะก็คือแต่สร้างลายให้เขามีลวดลายที่สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วตรงนี้ ตัวบริษัทเรา ทูเทาซัน ต้องการที่จะเป็นผู้นำนะคะในการ จัดจำหน่ายแม่พิมพ์นะคะสแตมป์คอนกรีตซึ่งแม่พิมพ์ในการที่จะสร้างลายเนี่ยคือทำมาจากยางที่เป็น พี ยู เพราะฉะนั้น เราจะเข้าใจได้ยังไงว่า แม่พิมพ์จะผลิตยังไงให้แม่พิมพ์นี้มีคุณภาพสินค้าจะดีได้ยังไงคือเราเราเลยก่อตั้งตัวบริษัทสุวรรณภูมิเป็น subcontract ขึ้นมาเนื่องจากว่าเป็นผู้รับเหมาออกไปรับเหมางานสแตมป์คอนกรีตอะค่ะเพื่อให้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นกับแม่พิมพ์
อืม
นะคะปัจจุบันของเราก็เลยทำทั้งหมดเนี่ยคือมีทั้งทำแม่พิมพ์สแตมป์คอนกรีตเป็นผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างครบวงจรนะคะเกี่ยวกับงานสแตมป์คอนกรีตรวมไปถึงงานโฟมงานหินเทียมต่างๆแล้วก็ตัว โอ อี เอ็ม กับเครื่องจักรก็ยังทำอยู่นะคะ ตัวสีตัวนี้เป็น Color Season ตัวที่เราจะดันเป็นออกตลาดปีหน้านะคะที่ทุกท่านอาจจะได้รู้จักกัน สีตัวนี้เป็นสีเคลือบแกร่ง เป็นตัวที่ ให้นึกถึงพาริโอที่เขาใหญ่หรือสีขัดมันที่ให้ความสวยงามนะคะเหมือนตามวิลล่าเดี๋ยวนี้นะคะหรือบ้านคนที่นิยมค่ะ เราขยายตลาดมาเรื่อยๆอันนี้เป็นตัวอย่างภาพงานสแตมป์คอนกรีตกับผนังนะคะ
อืม
อันนี้เป็นบ้านโฟมนะคะ แต่เป็นบ้านน้องน้องหมานะคะ ก็คือเราทำเป็นแค่ตัวอย่างให้ดู เป็นเฟอร์นิเจอร์โฟมก็ตามและสแตมป์ด้วยลายนะคะ ตรงนี้หลาย ๆ ท่านถ้าอยากสนอยากเรียนรู้จริงๆเนี่ยของเรามีเรื่องนโยบายของทางบริษัทอย่างหนึ่งของคือ ตอนนี้ของเราเปิดสถาบันฝึกสอนนะคะ งานสแตมป์คอนกรีตรวมไปถึงงานหินเทียม งานที่เกี่ยวกับก่อสร้างในเชิงสร้างสรรค์นะคะ ที่บริษัทเปิดมาครบหนึ่งหนึ่งปีเต็มแล้วพอดีเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ใน วันที่ สิบแปด นี้ก็คือเปิดอีกศูนย์หนึ่งเพิ่งเปิดใหม่ที่กาญจนบุรีนะคะ ก็คือฝึกสอนฟรีนะคะ ตัวเป้าหมายขององค์กร